ลูซี่เจ็ดแปดเก้าเว็บเดียวเล่นได้ไม่มีขีดจำกัดไม่มีปิดปรับปรุงมีเกมใหม่ๆมากมายไม่ต้องโยกเงิน แอดไลน์ได้ที่ แอท ลูซี่เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ซิโก้ชี้โจทย์ใหญ่ช้างศึกลุย ยู เอ อี แต่เชื่อแก้ได้อย่างสบาย ซิโก้ชี้ปัจจัยสำคัญช้างศึกลุย ยู เอ อี อาหารอากาศที่แตกต่างแต่เชื่อไปล่วงหน้ากว่า สิบ วันทันปรับตัวเชื่อในความเก๋าและความมั่นใจเจอเจ้าภาพสู้ได้อย่างสบาย ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับชุดแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม G ในสามนัดสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี ในช่วงเดือนมิถุนายน ทีนี้นักเตะทีมชาติไทยชุดที่หนึ่งและชุดที่สองจะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมกันอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ขณะที่กำหนดการเดินทางสู่ ยู เอ อี เบื้องต้นก็ยังคงเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สำหรับทัพช้างศึกนะฮะจะมีคิวอุ่นเครื่องสองนัดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมพบกับโอมานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมพบกับทาจิกิสถานส่วนศึกฟุตบอลโลกในวันที่ สาม มิถุนายนพบกับอินโดนีเซียในวันที่ เจ็ด มิถุนายนพบกับ ยู เอ อี และวันที่ สิบห้า มิถุนายนพบกับมาเลเซียทุกนัดเตะเวลา ยี่สิบสามจุดสี่ห้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยสถานการณ์กลุ่มถือว่าสูสีอันดับที่หนึ่งเวียดนามมีห้านัดสิบเอ็ดแต้มอันดับที่สองมาเลเซียห้านัดเก้าแต้มอันดับที่สามไทยห้านัดแปดแต้มอันดับที่สี่ ยู เอ สี่นัดหกแต้มและอันดับที่ห้าอินโดนีเซียแพ้รวดห้านัดตกรอบไปแล้วโดยแชมป์กลุ่มเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายทันทีส่วนที่สองจะคัดสี่ทีมจากแปดกลุ่ม สำหรับทีมชาติไทยเคยเดินทางไปเยือน ยู เอ อี ในการคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด โซนเอเชียรอบที่สิบสองทีมสุดท้ายในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก โดยชุดดังกล่าวกุมทัพโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ตอนนี้เป็นหัวหน้าโค้ชของฮอนอัญญาไลทีมในลีกเวียดนาม โดยกีฬาเดลินิวนะครับสอบถามทัศนะจากโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในเรื่องของการเยือนถิ่น ยู เอ อี ซึ่งอดีตศูนย์หน้าจอมเตียงกากล่าวว่าสิ่งสำคัญสำหรับทีมชาติไทยในการไปเตะที่ ยู เอ อี ก็คือการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศรวมทั้งอาหารซึ่งนักกีฬาไทยไม่ชินโดยในเรื่องของอากาศนั้นที่ ยู เอ อี ร้อนแห้งไม่ใช่ร้อนชื้นส่วนเรื่องอาหารหากมีพ่อครัวแม่ครัวทำอาหารไทยก็จะเป็นเรื่องดีสมัยที่ผมคุมทีมชาติไทยซึ่งก็ไปล่วงหน้า สองถึงสาม วันก็ยังพอปรับตัวได้ทันแต่หนนี้ทีมชาติไทยได้มีโอกาสเดินทางไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนับเป็นแนวทางที่ดีก็ได้ปรับตัวนานๆหน่อยก็มีเวลากว่า สิบ วันที่จะลงแข่งขันในนัดแรกน่าจะเหลือเฟือ ส่วนการเจอกับเจ้าบ้านทีมชาติ ยู เอ อี ซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญโดยจะเตะกันวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ โดยโค้ชซิโก้เชื่อว่าฟุตบอลสมัยนี้ถือว่าฝีเท้าใกล้เคียงกันมากและการเจอกันในนัดแรกที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในวันที่ สิบห้า ตุลาคมในปี สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยก็เอาชนะ ยู เอ อี ไปได้ สองหนึ่ง ทำให้นักเตะทีมชาติไทยยิ่งมั่นใจว่าสู้ได้ นอกจากนี้นักเตะไทยมีดาวรุ่งและก็มีนักเตะที่มีประสบการณ์ขึ้นมาเป็นแกนหลักอย่างเจชนาธิปสงกสิน อุ้มธีรทรบุญมาทัน ที่มีประสบการณ์สูงเล่นในเจลีกหรือแม้แต่นักเตะที่เคยผ่าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าในเรื่องของความเก๋ายังพอมีจึงเชื่อได้ว่าทีมไทยที่ไปแข่งขันไม่ว่าจะเจอ ยู เอ อี หรืออินโดนีเซียและมาเลเซียจะได้ลุ้นได้เชียร์กันยาวๆ สะดุ้งทุกกลุ่ม เอ เอฟ ซี ยืนยันแล้วเกาหลีเหนือถอนทีมบอลโลกถอนตัวคัดบอลโลก สมาพันธ์ฟุตบอลเกาหลีเหนือได้ส่งหนังสือยืนยันการถอนทีมมายังสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเรียบร้อยแล้วเพื่อขอถอนตัวออกจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม H พ่วงด้วยรายการเอเชียนคัพในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศจีนที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเนื่องจากวันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยณตอนนี้สมาคมฟุตบอลแห่งเอเชีย เอ เอฟ ซี จะมีการส่งเรื่องดังกล่าวไปยังคณะกรรมการจัดการแข่งขันของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าและรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดอันดับในกลุ่ม H ซึ่งจะมีการประกาศในเวลาอันใกล้นี้สำหรับสถานการณ์ของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม H เติร์กเมนิสถาน ห้า นัดมี เก้า แต้ม เกาหลีใต้ สี่ นัดมี แปด แต้ม เลบานอน ห้า นัดมี แปด แต้ม เกาหลีเหนือ ห้า นัดมี แปด แต้ม และศรีลังกา ห้า นัดไม่มีแต้ม ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง โดยมี สี่สิบ ทีม แบ่งการแข่งขันเป็น แปด กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีม โดยจะคัดเอา สิบสอง ทีมเข้าไปแข่งขันในรอบ สาม กรณีเกาหลีเหนือถอนตัวการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง ที่มี แปด กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีม จะได้รับผลกระทบโดยตรงเรื่องของการหาทีมเข้ารอบสาม โดยเฉพาะในทีมฐานะอันดับที่สองที่ดีที่สุดของกลุ่ม ทีมอันดับสองของกลุ่มจะถูกตัดผลงานจากการเจอกับทีมอันดับบ๊วยของตารางออกไป เพื่อให้จำนวนแมตช์เท่ากับทีมอันดับที่สองของกลุ่ม H โดยรอบสามหรือรอบสิบสองทีมจะคัดเลือกทีมที่ผ่านเข้ารอบของทั้งแปดกลุ่ม ทีมแชมป์ของแปดกลุ่ม และอันดับที่สองที่ดีที่สุดจากแปดกลุ่มอีกสี่ทีมจะผ่านเข้าสู่รอบสามของเอเชีย กรณีที่กาตาร์คว้าแชมป์กลุ่ม หรืออยู่ในโผทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุด ทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุด ลำดับที่ห้าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแทน เนื่องจากฟีฟ่าไม่อนุญาตให้กาตาร์ลงลงเล่นในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเอเชีย เนื่องจากเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย เหลือแค่ชูเสื้อหรือหนักพีรพงษ์ซบกิเลนเรียบร้อยแล้ว หรือหนักนะครับในด่านค้างคาไฟเก็บข้าวของย้ายซบกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด โดยตกเป็นข่าวอย่างหนักสำหรับพีรพงษ์เรือนนินผู้รักษาประตูตัวเก่งของสุโขทัย เอฟ ซี ว่าเจ้าตัวได้ถูกทาง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดดึงตัวไปร่วมทัพสู้ศึกไทยลีกเรียบร้อยแล้ว เป็นที่ทราบกันดีนะก็ว่ากิเลนพยองนั้นมีสมพรยศเฝ้าเสาเป็นตัวหลักอยู่แล้วแต่ด้วยการมาของในด่านวัย ยี่สิบห้า ปีทำให้เชื่อได้ว่าจะมีการแข่งขันภายในทีมสูงขึ้นในตำแหน่งผู้รักษาประตูและจะช่วยกันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมในอนาคต อย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรแฟนกิเลนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าแข้งรายแรกที่เมืองทองจะเสริมทัพนั้นเป็นพีรพงษ์เรือนนินหรือไม่นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับก็เอาใจช่วยทัพช้างศึก ประเทศไทยของพวกเราด้วยนะครับเนื่องจากตอนนี้ปัญหาเยอะจริงๆแต่การตรวจรอบสองในเรื่องของโควิด สิบเก้า ไม่มีนะครับก็เหลือแค่การซ้อมร่วมกันอีกสักนิดหนึ่งและก็ความเตรียมความพร้อมในการอุ่นเครื่องนะฮะก็เดี๋ยวจะมีคลิปไฮไลท์มาฝากกันสำหรับการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนะครับโดยจะอุ่นเครื่องสองนัดนะครับก่อนที่จะไป ยู เอ อี นะฮะนั่นก็คือการอุ่นเครื่องกับ โอมานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมและพบกับทาจิกิสถานนะครับ ก็เป็นการอุ่นเครื่องสองนัดที่จะมีขึ้นนะครับก่อนเตรียมความพร้อมเดี๋ยวนำคลิปไฮไลท์มาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับ